สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้เกษตรต้อมไม่ขี้เกียจแล้วนะ ก็ เมื่อวานไปเก็บพวกใบไม้ครับ กวาดที่แถวแถว กรงหมาที่ผมเลี้ยงหมานะ ก็ได้มาประมาณ ห้าถุง ห้าถุงประมาณนี้นะ ก็ ผมก็เลยเอาขี้วัว แล้วก็ไอเนี้ย ใบไม้มาสลับกันใส่ในบ่อวงตอนนี้มันบนบ่อวงสองชั้นนะ ที่ผมเขาจับ เก็บมาจากที่เขาทิ้งทิ้งเขาที่แล้ว รู้สึกเป็นเดือนแล้วผมยังไม่ได้ใช้มันกำลังจะใช้ตอนนี้แหละ แล้วก็มีการต่อก๊อกนี่ตัวนี้ด้วยต่อมาใหม่ แล้วก็ซ่อมที่มันแบบ หลุดหลุดไปที่เขาตัดหญ้าขาดอะไรเงี้ยครับประจำเลย แล้วก็ไปใส่ตัวนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ ถ้าสมมติว่ามันเป็นหน้าฝนใช่ไหมหน้าฝนแล้วมันมีฝนตกเราก็อาจจะต้องใช้พวก กระเบื้องลอนเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมซื้อมาประมาณแผ่นละสิบห้าบาทมือสอง ก็อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลย ประมาณอัตราส่วนใบไม้สามส่วนต่อปุ๋ยหนึ่งส่วนนะ กะกะเอาครับไม่ต้องคิดมาก ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป แล้วก็ใส่ใบไม้เข้าไปถมไปอีกหน่อยนึง นี่ ก็ผมก็เอามาเป็นกระสอบกระสอบเลยเพราะผมเก็บไว้ที่โกดังนะ ก็ไม่ต้องกดนะครับพยายามอย่ากดเพราะว่า เขาต้องการออกซิเจนนะพวกจุลินทรีย์ นี่ผมก็เอามานี่ ใส่ไปหลายกระสอบละ ตอนนี้เหลือแค่กระสอบเดียวตรงนู่น นี่ก็เอาปุ๋ยมาใส่เอาปุ๋ยขี้วัว เอามาใส่อีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาตัวตะกี้ทับเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จครับ ก็เป็นปุ๋ยสูตรแม่โจ้นั่นแหละ อัตราสามต่อหนึ่ง แต่ว่าผมจะไม่กลับกองเลย เพราะว่าลองทำแล้วมันใช้ได้ นี่ก็ใส่เข้าไปครับใส่ให้มันจน เนี่ย ใส่มันแบบคุมให้มันครบๆไม่ให้มันเหลือช่อง แล้วก็เอาใบไม้มาปิดต่อ เป็นชั้นสุดท้าย ปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวเป็นชั้นสุดท้ายไม่ได้นะปุ๋ยขี้วัวจะต้องไม่โดนแดด นี่ ใส่อีกหน่อยนึง โอเค แล้วก็ ตบด้วย ใบไม้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็แค่รดน้ำ แล้วก็เสร็จพิธีครับ รดน้ำเป็นชั้นๆนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆยุบครับ มันจะเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ อันนี้ไป อันนี้ ผมใส่ไปประมาณ หญ้าประมาณสี่กระสอบครึ่งนะเนี่ย กระสอบใหญ่เลย กระสอบขนาด ยี่สิบกิโล ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ อันนี้เล็ก ได้บ่อวงมาฟรีสบายเลย ไม่ต้องจ่ายตังค์ ก็ ปลูกไม่ปลูกก็หมักไว้ก่อนครับ ว่ายังไงก็ได้ใช้อยู่ดี นะฮะ ก็มาลดน้ำเป็นบางครั้งบางคราวนะ แค่นั้นแหละ เสร็จละ สวัสดีครับ